สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่เดียอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดทักษะภาษาป .5 ในหน้าที่ 140 นั่นเองนะคะ โดยในหน้า 140 ก็จะมีข้อ 3 แล้วก็ข้อ 4 นั่นเองเดี๋ยวเราไปดูข้อที่ 3 กันก่อนเนาะข้อที่ 3 นะคะเขาบอกว่าเลือกหัวข้อที่กำหนดให้เนี่ย1หัวข้อนะคะ แล้วก็นำมาเขียนเรื่องตามความสนใจนั่นเองนะคะ หัวข้อที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้างที่เขาให้มาใช่ไหมก็จะมีนะคะหัวข้อดังนี้ด้วยกันอันแรกก็คือ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า อันที่ 2 รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี และอันที่ 3 เศรษฐกิจพอเพียง ถามว่าเรื่องอะไรเขียนง่ายสุดแน่นอนมันเป็นเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเขียนง่ายสุดนะคะ แล้วเรื่องที่น้องๆคิดว่าเขียนง่ายสุดคืออะไรก็ลองเอาไปเขียนดู แต่วันนี้พี่จะไม่เขียนเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ เราจะมาเขียนเป็นเรื่องน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่ากันนั่นเองนะคะ ทีนี้พอเราเลือกหัวข้อมาได้แล้วใช่ไหมเราก็ไปดูซิหัวข้อที่ว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าความหมายมันแปลว่าอะไร ก็คือการพึ่งพาอาศัยกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเขียนเรื่องยังไงก็ได้ให้มันมีใจความที่เกี่ยวกับเรื่องของการพึ่งพาอาศัยกันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันค่ะว่าพี่เขียนว่าอะไรบ้าง จากหัวข้อนะคะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าพี่ก็เขียนออกมาได้ว่า คนเรานะคะ คนเราทุกคนต้องใช้ชีวิตในสังคมทุกวัน แน่นอนว่าเราจะต้องพบเจอกับผู้คนมากหน้าหลายตานะคะ และหากใครคนหนึ่งกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก เราก็จะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเขาคนนั้นนะคะ หรือว่าไม่เขียนคนนั้นก็ได้ช่วยเหลือเขา เพื่อว่าในอนาคตเราอาจจะเป็นคนที่กำลังลำบากและได้รับความช่วยเหลือจากผู้อื่นเช่นกัน ดังเช่นสำนวนที่ว่า น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า คนเราต่างก็ต้องพึ่งพาซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วหนึ่งเรื่องนะคะ หรือใครเลือกเรื่องอื่นนะคะ ก็ลองคิดดูว่าอย่างเช่นรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีเราจะเขียนว่าอะไร หรือเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเงี้ยค่ะ เราจะเขียนว่าอะไรเนาะ ต่อมานะคะ ในข้อที่ 4 เขาบอกว่าให้เราเนี่ยเขียนคำอ่านเขียนง่ายอยู่แล้วนะคะคำอ่านเนี่ยก็คือการที่เหมือนเราเขียนให้คนที่อ่านคำยากๆไม่ได้อ่านออกนั่นเอง บางคนอาจจะแบบเฮ้ย อันนี้ตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานะ แล้วมันต้องอ่านว่ายังไง คือเขาอ่านไม่ออกอะไรประมาณนี้ เราก็มีหน้าที่เขียนให้เขาอ่านออกนะคะ ซึ่งการที่เขาจะเขียนให้อ่านออกเนี่ย เราก็จะต้องใช้ตัวสะกดที่มันตรงตามมาตรา ไปดูกันที่อันแรก อย่างเช่นเราเจอคำนี้ถูกไหมคำว่าชาติพลีใช่ไหมคะ อ่านออกเสียงว่าชาติพลีใช่ไหมคะปุ๊บอย่างนี้ แล้วทีนี้เป็นยังไงชาติใช่ไหมคะชาติเนี่ยตัวอะไรสะกดอยู่ ตอเต่าสระอิซึ่งตอเต่าสระอิถามว่าถ้าแปลงมามันเป็นชาติใช่ไหมมันก็คือเสียงแม่กดพอมันเป็นแม่กดค่ะเราก็จะใช้เป็นตัวอะไรที่มันตรงตามมาตราดอเด็ก แล้วพลีพลีเนี่ยมันเป็นตัวควบกล้ำค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเอามาแบบนี้ผิดแน่นอนนะคะถ้าเป็นควบกล้ำเราจะต้องเอาควบกล้ำมาด้วยแบบนี้ถึงจะถูกต้องทีนี้มาดูข้อ 2 ค่ะ อินเทอร์เน็ตถูกไหมอินเทอร์เน็ตเขียนได้เลยนะคะออีนออินอันนี้ตรงตามตัวอยู่แล้วเธอล่ะเธอก็เอาทอเออเธอมานะคะต้องเปลี่ยนทอทหารเป็นตัวอื่นไหมไม่ทอทหารง่ายสุดแล้วแล้วต้องเอาตัวการันมาไหมไม่ต้องเอามานะคะแล้วตัวต่อมาคำว่าเน็ตใช่ไหมคะเราออกเสียงว่าเน็ตต้องเขียนยังไง เราก็ฟังเสียงที่ออกใช่ไหมคะมันคือคำว่าเน็ตเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเป็นเสียงหอนำด้วยนี่เขียนออกมาก็จะได้แบบนี้ค่ะอินเทอร์เน็ตเนาะโอเคนะคะทีนี้ต่อมาคำนี้เห็นว่าอะไรคำที่3ค่ะ ประสบการณ์ใช่ไหมประสบการณ์เหมือนเดิมค่ะแยกออกเป็น3คำก่อนปึ๊บปึ๊บอ่ะทีนี้มาดูประปรอะประเอามาไหมเอามาหมดเลยนะคะห้ามเขียนปอะปะแบบนี้เด็ดขาดเพราะมันไม่ถูกมันเป็นคำควบกล้ำเราจะต้องเอามาด้วยเนาะประสบค่ะศพก็ตรงตามตัวอยู่แล้วสอเสือง่ายหรือยังง่ายแล้วนะคะถ้าเป็นสอสลาหรือสอฤษีก็ค่อยเปลี่ยนมาเป็นสอเสือแต่ถ้าเป็นสอเสืออยู่แล้วใช้สอเสือนะคะคำว่าการทีนี้คำว่าการเห็นคำว่าการใช่ไหมคะกอาแล้วเขาสะกดด้วยรอเรืออยู่รอเรือนี่ถือว่ายากเลยเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนให้เป็นตัวสะกดที่ง่ายกว่านี้ค่ะรอเรืออยู่แม่กลใช่ไหมแม่กลเพราะฉะนั้นก็จะเป็นนอหนูต้องเอานอเนนการันมาไหมคะไม่ต้อง เขียนแค่นี้พอโอเคเนาะต่อมานะคะคำที่4โบราณสถานโบบโอโบเนี่ยแหละรานใช่ไหมคะรานต้องใช้ตัวอะไรสะกดนอหนูใครใช้นอเนนผิดนะคะ นะมีเสียงนะด้วยถูกไหมโบราณนะแล้วก็สะสออะสะค่ะใครเขียนสอตัวเดียวไม่ถูกนะแล้วก็ไปคำว่าฐานค่ะแบบนี้เรียบร้อยต่อมา คำที่5นะคะอุทยานประวัติศาสตร์หรืออุทยานประวัติศาสตร์ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเขียนตามเลยอุดออกเสียงว่าอุดแล้วก็ทะใช่ไหมคะอุทะ อุทยานประค่ะ อุทยานประวัติ ประวัตินะบางคนอาจจะบอกว่าพี่คะถ้าไม่เขียนคำว่าติได้ไหมได้ค่ะเพราะเราก็อ่านว่าอุทยานประวัติศาสตร์หรืออุทยานประวัติศาสตร์อยู่แล้วนะคะอันนี้ใครไม่อยากเขียนก็ได้นะแล้วแต่นะคะประมาณนี้นะโอเคต่อมาค่ะเปิดไปอีกหน้าหนึ่งข้อ5นะคะข้อ5เขาบอกว่าให้เรียงลำดับอักษรให้เป็นคำที่ตรงกับความหมายนั่นเองนะคะเรียงลำดับอักษรให้ตรงกับความหมายเขาให้อักษรมาตัวนี้นะคะเรียงยังไงอยู่มันเป็นทอทหารใช่ไหมผอพึ่งแล้วก็สระไอนะคะความหมายของเขาก็คือหมายถึงแผ่นดินคำคำนั้นมาจากเพลงชาติไทยเหมือนกันอ่านว่าผะไทยนะคะต่อมาคำที่2จะแปลว่าคำที่หมายถึงการชุลมุนหรือว่าวุ่นวายนะคะใช้คำว่าอะไรเอ่ย ใช้คำว่า จ้าละหวั่นค่ะมีใครเคยได้ยินหรือเปล่า จ้าละหวั่นแปลว่าชุลมุนหรือว่าวุ่นวายนั่นเองต่อมานะคะหมายถึงการดำมืดสูงใหญ่น่ากลัวเลยต้องอ่านว่าอะไรใช้คำว่าอะไรเป็นคำว่าทะ มึน ทะมึนนั่นเองนะคะ ข้อที่ 4 หมายถึงความเป็นอิสระแก่ตนไม่ขึ้นแก่ใคร เป็นอิสระแก่ตนใช่ไหมคำนี้แอบมองยากอยู่นะคะ แต่มันคือคำว่าเอกราชนั่นเองใช่ไหมสุดท้ายค่ะสุดท้ายหมายถึงอาการที่มันไม่เบิกบานไม่เล่นหัวหรือว่ากำลังเอาจริงเอาจังอยู่อาการนั้นเรียกว่าอะไร เรียกว่าเคร่งอะไรนะคะ เคร่งขรึมนั่นเองนะคะ เสร็จเรียบร้อยทั้ง 5 คำเนาะก็จะมีผไทนะคะจ้าละวันทะมึนเอกราชแล้วก็เคร่งขรึมนะคะ ใน EP นี้เราก็จะมีทั้งหมด 3 ข้อนะคะ ต่อไป EP น่าจะเป็นการฝึกการใช้ภาษานั่นเองนะคะ ไว้กลับมาเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย